เฮ้ go
ไม่ตีหน่อย
โอ้มันวิ่งดีจริงๆเลยเนาะ
ครูครับผมไปซ้อมยิงปืนเนี่ย
ได้ได้เลยล้างตีนก่อนลูก
ถ่ายรูปด้วย
ไอ้ตี้เต้ไปล้างไปล้างเปิดกว่าล้าง ไปเลยตี้ระวังล้ม
นะคะ
เต้ระวังล้ม
นะคะลูก
เลยตี้โดดพวก
อุ้ยเพื่อนสาวกันแล้ว
ไอ้เน็ตโผล่มานำเลย ไปถึงเส้นชัย ไอ้เต้ไอ้เต้ บอยเต้กลับไปบ้านไหม ไอ้เป็นเป็นบอยเต้กลับไปบ้าน
เต้กลับไปไหว้ไหม
เอาไม่แตะไม่ฟังกติกา
เต้
ไอ้เต้ว่ายไปไหมไปใจมือขวาด้วยไป เอาไปไปเร็วเร็ว ไปตีน้ำอยู่ ไม่ฟังกติกาเลย
ไอ้ตู้ มันเก่งไง
งอบ
ก็จะมองเธอไม่มองทางใจน้องก็ดูครับ พี่หมา เดี๋ยวมันตอบพี่หมู
เดี๋ยวแพ้พิกกี้ไรเต้
แดง เอาออก
เต้ดิ เดี๋ยว
น้าบริษัท ยังโหดนี่เลย
ครบแล้วหมายเลขหนึ่ง
ยังโหด ยังโหด
หมายเลขสองเฮ้ยนี่มันตามไปอ๋อมันว่ายน้ำเร็วกว่าไอ้ไอ้ตี้ ไปแล้ว เอ้ยมันจะหักไหม ไอ้แรงนะเอาไว้ออกที่นี่ พอให้ซ้อมไม่ออกแรง ไปเร็วเร็วเร็ว มาเด็กๆมา ครบแล้วอันนี้ได้ถ้วยที่สาม ถ้วยที่สี่อ่ะเหรียญทอง เหรียญเงิน ไปไปลูกตรงนี้ไปยืนไปยืนครูดาวตรงนั้น